มาฝึกโจทย์ TOEIC ประจำวันกันนะฮะ ข้อนี้น่าสนใจมีศัพท์น่าเรียนรู้ด้วยนะฮะ ใน choice เนี่ยมีคำว่า affect รูปต่างๆกัน affect ปกติเป็น verb มันจะแปลว่าส่งผลกระทบ บางคนเนี่ยใช้สูตร grammar ง่ายๆเลย หนูจำได้หลัง to เป็น verb เพียวหนูตอบข้อ A เลย ผิดเลยนะฮะ ต้องบอกนักเรียนนิดนึงนะว่าสูตร grammar เนี่ยไม่มีสูตรไหน 100%ต้องใช้คำว่าแทบจะไม่มีสูตรไหน 100%ไม่เหมือนคณิตศาสตร์นะฮะ ถ้าเกิดเป็นข้อง่าย เราอาจจะใช้สูตรแล้วตอบถูกทันที ถ้าเกิดเป็นข้อยากใช้สูตรอาจจะไม่เพียงพอต้องแปลร่วมด้วย อย่างข้อนี้ถือว่าท้าทายปานกลางเฉลยเร็วๆก่อนนะฮะ ตอบเป็นข้อ C cat ครับ affection มันจะมีความหมายว่าความรักความชอบความเอ็นดูฮะ affection ความรักความชอบความเอ็นดูครูเบิร์ตแล้วมันเป็นคำนามได้ยังไงนะฮะ ให้นักเรียนจำแบบนี้ครับ หน้าช่องว่างมีคำว่า respond respond แปลว่าตอบสนอง แล้วมี to มาให้ นึกถึง common sense เลยนะฮะ ตอบสนองแก่อะไร สิ่งนั้นต้องเป็นคำนามถูกไหมตอบสนอง แก่ความรัก ตอบสนอง ความรัก ตอบสนอง ความซื่อสัตย์ของเขา ตอบสนอง ปฏิกิริยาของเขาอย่างเงี้ย ไอ้คำว่าปฏิกิริยา ความรัก ความซื่อสัตย์ล้วนเป็นคำนามทั้งสิ้น หลัง to ตรงนี้น่าจะเป็นคำนามแล้วแหละนะครับ จึงตอบเป็นข้อ C cat ลงท้าย tion เป็นคำนามครับ เดี๋ยวลองแปลให้ฟังนะ เขาบอกว่าตั้งแต่ปี 1985 we have discovered that children respond more to affection than to physical punishment เขาบอกว่าตั้งแต่ปี 1985 นะ พวกเราเนี่ยค้นพบว่าเด็กๆเนี่ยตอบสนองต่อความรักมากกว่าการลงโทษทางร่างกาย physical แปลว่าเกี่ยวกับทางร่างกายนะครับ ตอบเป็นข้อ C cat ถูกแล้วนะฮะ หรือเราจะสังเกตง่ายๆ than เนี่ยมันมีคำว่า punishment ตามหลังมา ข้างหน้าก็น่าจะเป็นคำนามเหมือนกัน เหมือนกับเปรียบเทียบระหว่างคำนามสองสิ่งนี้นะครับ ว่าตอบสนองต่อสิ่งนี้มากกว่าอีกสิ่งหนึ่งแบบนี้ มันก็ต้องเทียบสิ่งที่เป็นลักษณะเดียวกันถูกไหมคำนามก็ต้องเทียบกับคำนามนะครับ จึงตอบเป็นข้อ C cat อยู่ดีนะฮะอาจจะมีการแบบชะงักนิดนึงกำลังคิดว่าเอ้ยไม่ได้เฉลยผิดใช่ไหมเฉลยถูกแล้วนะครับ ต้องรอบคอบต้องรอบคอบ ที่ข้ออื่นทำไมถึงผิด ข้อ A นะฮะ affect เป็น verb เพียวๆ ยังไงยังไงก็ไม่ได้เนาะเพราะว่า 1 เลย ข้างหลังเขาเปรียบเทียบกับ punishment ตอบสนองต่อความรักได้ดีกว่าการลงโทษนะฮะ จะมาเปรียบเทียบโดยใช้ verb กับ punishment นะไม่ได้ B boy affected ก็เป็น verb เหมือนกัน ผิดเหมือนข้อ A เลย D dog เป็น ly ก็ผิดนะฮะ อย่างที่บอกเปรียบเทียบต้องเปรียบเทียบกับคำนามด้วยกันเนอะว่าตอบสนองต่อสิ่งนี้ดีกว่าอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ข้อ C cat affection แปลว่าความรัก ความชอบ ความเอ็นดู เอ็นดูครูเบิร์ตเยอะๆนะครับ มีคำคมฝากทิ้งท้ายครับ เขาบอกว่า you can't control your emotions. Emotion แปลว่าอารมณ์ but you can control your actions, so always think before you act. เขาบอกว่าคุณไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของคุณได้ แต่คุณสามารถควบคุมการกระทำของคุณได้ ดังนั้นจงคิดก่อนที่จะทำฮะทำไม KruBird เอาคำคมนี้มา มันน่าสนใจตรงที่เขาบอกว่าเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ หลายคนนะฮะอาจจะเข้าใจว่าอารมณ์ก็คือตัวเรา 100% แต่จริงๆมันไม่ใช่เนาะลองนึกง่ายๆ สมมตินะ เราเห็นคนเขาเนี่ยร่ำรวยขึ้นมา แบบรวดเร็วมาก เราอาจจะเกิดการอิจฉา พอความอิจฉาเกิดปุ๊บ ถามว่าเราห้ามได้ไหม ไม่ได้ มันเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติของมันถูกไหม แต่เราเลือกที่จะตอบสนองต่ออารมณ์นั้นอย่างไรได้ เช่น พอเกิดความอิจฉาขึ้นมา เราก็ไม่ต้องทำอะไรไง เรารู้ตัวว่าอิจฉาแค่นั้น หรือจะเอาความอิจฉาเป็นแรงผลักดันในการให้เราพัฒนาตัวเองให้มีทรัพย์สินเหมือนกับเขา หรือมีความสำเร็จในระดับเดียวกับเขาก็ได้นะฮะ เราเลือกที่จะตอบสนองได้ถูกไหมฮะ แต่อย่าไปคิดว่าพออารมณ์เกิดขึ้นมาเราอิจฉา เราเป็นคนไม่ดีเราอิจฉา หรือเวลาที่เราหมั่นไส้ใครเราเป็นคนเลวมากเราไปหมั่นไส้คนนั้นอะไรเงี้ย KruBird ว่าไม่ใช่ เพราะว่าอารมณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ทันทีโดยที่เราเนี่ยไม่ทันได้ควบคุม แต่เกิดมาแล้วเราเลือกที่จะทำอะไรต่อจากนั้นต่างหากล่ะที่สำคัญนะฮะ อย่างที่เคยมีข่าวที่มีวงดนตรีเขาพูดเหน็บนักร้องว่าเหมือนกับไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะไปออกงานดนตรีใหญ่ ๆ ได้นะฮะจริงๆแล้ว KruBird เชื่อว่าการอิจฉากันนะครับไม่ได้บอกว่าเขาอิจฉานะอันนี้พูดในอีกกรณีนึงการอิจฉากันมันเกิดขึ้นได้อย่าง KruBird อิจฉาคนอื่นบ่อยมากนะเห็นคนยิ้มอ่ะอู้อิจฉาจังฉันอยากยิ้มแบบนั้นได้บ้างอะไรเงี้ยแต่พออิจฉาแล้วเราทำอะไรต่อ KruBird ก็ไม่ทำอะไรไงแล้วก็แค่รู้ตัวอ่ะอิจฉาแล้วก็ปล่อยไป หรือไม่ก็เอาความอิจฉานั้นมาพัฒนาตัวเอง ก็จะเกิดประโยชน์ได้ดีที่สุดนะฮะคิดก่อนทำดีที่สุด ยกเว้นการทำโจทย์ TOEIC ไม่ต้องคิดลงมือทำไปเลยเกิดประโยชน์แน่นอน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ